โอ้ยฟังเสียงต้นไม้ลั่นโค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 อยู่พี่น้อง ห้วย ลมคือแห้งแท้ล่ะ เป็นตาบ่ล่ะอุ้ยนี่หน้าไอ้ฤดูนี่มันก็เขียวขจีไปเบิดเลยเนาะเพราะว่ามันกำลังขึ้นเขียว ป่ากำลังฟื้นคืนชีพ กำลังสวยพี่น้องเออ โอ้ยนกนกข่อยตกใจเบิดละ ตอนนี้อยู่กลางป่าเด้อพี่น้อง ว้าวว้าวว้าวอยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ โอ้งัวมันมาร่วมตัวกันคือฝนสิตกนี่แต่ฝนตกทั้งวันเมื่อวานนี้และตอนเช้าเมื่อคืนนี้ตกทั้งคืนและตอนเช้าตกอีกตอนนี้มันหยุดตกฉันก็เลยมาเดินป่าเด้อพี่น้องเด้อ เออตกแต่เช้าเลยฝนนะนะ สรุปแล้วเจ้าก็กินไม่ได้เนาะแม่นาง เจ้าช่างงามเหลือเกินดอกไม้นี่ สรุปแล้ว ฉันก็กินเจ้าบ่ได้เอองามจัด <laughs> โอ้ยพวกเนี้ย หอมปลากะอดอดใจบ่ไหว อดใจบ่ไหว บ่อยากเอาเขาเลยวะ <laughs> บ่อยากเขาแต่ว่ามือมือหันถอน อืม ถอนสักหน่อยนะเออหอมปลานี่ เอามือถอนเอาเห็นบ่นั่น หอมปลาเด้ อืม ลางอันก็ได้หัวนำแหน่ลางอันก็บ่ได้หัว อืมหอมปลาเขา อืม ได้เยอะแล้วพี่น้องมื้อนี้ ได้ไอ้นั่นได้กระเทียมปลา พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเต็มตะกร้าเลยนะ โอ้สวยๆเอาไปตรงไอ้ดอกไม้นี่ก็เอาไปตั้งไว้ใกล้ๆดอกไม้เนี่ยเอา <laughs> เฮ็ดปกสวยๆเนี่ยเห็นนะ เออ ลมแห้งปานใดก็เข้าป่าบ่ได้สนใจหยังดอกพี่น้อง คนเราเนาะ ถืออยู่ถึงที่ก็ตายไปไหนก็ตายไปเลย ทำอะไรก็ทำไปเถอะ บ่ต้องไปย้านแม่มัน พุ่นน่ะ อู้งัว หนาวบ่งัวเอ้ยหนาวเอ้องัว พุ่นน่ะ โอ้เขานอนกินหญ้าเขา หลายจักโตน้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ เห็นอยู่เด้โอ้ยแบบ นับเท้าเท้านี่สามสิบโตเออ แบบนอนที่นอนเรียงกันนะนะกับไอ้เด็กน้อยเด็กน้อยนะ สามสิบโต ประมาณสามสิบโตนับแบบ เด้อเด้อดาวเอาฮะนะอืม บรรยากาศในป่า เอา คือลันแก่แก่อย่ามาลันใส่หัวกูเด้อ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดนั่นแหละแต่ว่าอากาศมันก็ยังหนาวอยู่หรอกเพราะว่ามันลม มันลมแรงโน้นฉันเดินมาจากตรงโน้นตรงต้นไม้ไอ้สูงสูงพุ่นน่ะ ตรงบนโน้นพุ่นน่ะพี่น้องอันนี้ฉันก็อยู่อีกโน้นฝั่งหนึ่งหั่นน่ะ ฉันเดินมาจากตรงโน้นแหละเมื่อกี้นั่นน่ะ มันไกลกันอยู่ได้เหมือนจะใกล้นะแต่ว่าไกลไกลอยู่นะ เออมองไปน่ะเหมือนจะใกล้อยู่นะแต่ว่า ก็คนละฝั่งนะเนาะฝั่งโน้นอันนี้ฉันมาโน่นมันโน่นโน่นเดียว มาอยู่ที่กวางนี่ โอ้ยพุ่นน่ะห้อยกวางนอนพี่น้องเป็นบวกเป็นบวกอยู่ อ่า มีเห็ดมีหาวเกิดบ่แถวนี้ หนาวเย็น อีหยังล่ะนี่คือ โอ้ยขี้อีหยังอากลากเลยพี่น้องนะ พี่น้องมาเบิ่งนะ ขี้อะไรป๊าดเป็นกองบักใหญ่นึงขอประทานอภัยเด้อผู้ใดกินข้าวอยู่พุ่นน่ะ สัตว์ป่าพี่น้องสัตว์ป่า เอ้า อืม โอ้ลมแรง ลมแรงกันไดก็วู้ยวู้ยอยู่เพิ่นบ่ ย่างหนีเด้เพิ่น มาเบิ่งงัวตัวทางนี่เห็นบ่ มาคุยกับงัวตัว โอ้ยในป่าลมแห้งๆไปกลับบ้านก่อนเด้อพี่น้อง ลมมันแรงเกินไปฉันจะกลับบ้านแล้ว ดูสิดูสภาพ ดูสภาพเมืองนี้ว่าลมมันแรงขนาดไหนมันถึงได้ทำต้นไม้หักได้น่ะ ทอร์นาโดอู้มันบอกว่า วันพุธ วันพุธเด้อไอไอไอ ไอ พายุจะเข้าวันพุธ วันนี้วันจันทร์เด้อ ฉันต้องรีบวิ่งเตรียมแล้วแถวนี้ วันจันทร์ว่าซั่นเอ้ยวันอันพุธว่าซั่น เฮ้ยน่ากลัวเนาะ ลมแรงไม่น่าอยู่ปะ เมืองนี้ เมืองไหนก็เมืองไหนๆก็ภัยธรรมชาติเยอะเหมือนกันนั่นแหละ อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่แต่ก็แตกต่างกันไปน่ะนะ โอ้ยแถวนั้นหรอกไอ้กระต่ายเยอะแถวนั้นน่ะ ฉันก็มาผ่อนคลายฉันพี่น้องมาเดินป่า กลับไปก่อนไปดู แต่ในป่านี้ไม่มีผักติ้วว่ะผักติ้วอยู่หน้าบ้านนู้น ผักติ้วฝรั่งอะนะพี่น้องมันอยู่หน้าบ้านพุ่น <coughs> ก็บ่มีหยังดอกก็พาย่างซื่อย่างย่างเดินดูธรรมชาติเฉยๆไม่มีอะไรหรอก โอ้ขี้กวางมาเจอขี้กวางอีกแล้วทักก่อนฮัลโหล ฮัลโหลขี้กวาง อืม คุยกับขี้กวางไป เออคนเฮา คุณนะ เห็นตั้งแต่เห็ดแดงพันล้านอยู่นี่เฮ้ย เห็ดอิหยังเนี่ย จะเห็นกระต่ายอีกไหมเนาะกระต่ายน้อยเอ้ยกระต่ายน้อย เจ้ากระต่ายน้อย โอ้ย รีบเดินก่อนเด้อตรงนี้อ่ะ ตรงนี้มันมีต้นไม้แห้งเยอะฉันต้องรีบเดินสักหน่อยนึง รอเห็ดใหญ่นะเกิดตรงนี้นะเห็ดไอ เห็ดปีกเหี่ยวมันเคยเกิด เห็ดปีกเหี่ยวมันเกิดเป็นแผง ปีที่แล้วนี่พี่น้อง หลายคัก เมื่อย หายใจกัน หายใจก่อนหายใจก่อน เหนื่อยเด้อกล้องก็ไม่เที่ยงเท่าไหร่เพราะว่า <laughs> เศร้าเมื่อยอีกแล้ว พักเหนื่อยอีกแล้ว หายใจ หายใจทั้งปาก มันเมื่อยมันเดินไกลมันก็เหนื่อยกำลังขาเดินกลับไปกลับมาอยู่นี่ อืม จะไปเอาอะไรมากินเนาะ อู้ได้ผักป่าเยอะอยู่ด้วยนี่ ได้ผักป่า เยอะอยู่ เดี๋ยวฉันจะไปเอาอันนั้น เดี๋ยวฉันจะไปเอา ฉันจะไปเอาไอ้ อิหยังล่ะโอ้ ว่านสิงโต ว่านสิงโตมากินจักหน่อย ผักว่านสิงโตนะโอ้ย ผักฟันสิงโตโอ้ยเว้าก็บ่ถูกพี่น้องหรือสิมันเมื่อยหรือพักผ่อนบ่เพียงพอบ่ คือเว้าหลงหน้าหลงหลัง อืม ก็เสียไป ลวกกินกับป่น นี่ถ้าเกิดหน้าเห็ดนะ แล้วฉันจะเดินไปตรงนั้นนะเนาะ อยากให้เห็ดมันเกิด แต่ว่าผืนแผ่นดินอย่างนี้มันไม่เกิดเห็ดว่ะ มันไม่มีเห็ดเลยนะ มันจะมีแต่เห็ดขอนน่ะ แบบว่ามันเกิดตามขอน แต่ตามพื้นดินน่ะไม่มี เดี๋ยวลองดูกันเนาะ ว่าปีนี้มันจะมีไหม อืม จะได้เดินไปตรงโน้น เดินดูเห็ดกัน ปีนี้ก่อน ให้มันถึงฤดูเห็ดก่อน